KAIVERAVICH สวัสดีครับผม วันนี้ เช้าวันเสาร์ครับ สำหรับเชียงใหม่นะครับเราก็จะไปปั่นท่าลี่เอ็นดูรานกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปชมบรรยากาศ บางช่วงบางตอนนะครับตอนที่ ปั่นเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับเพราะว่าใช้ มือถือในการถ่ายทำนะครับ ถ้าตอนช่วงไหนถ่ายได้ก็จะถ่ายนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับผม ตอนนี้นะครับมาถึงที่จุด สตาร์ทนะครับหรือว่าจุดนัดพบก็จะเป็น ปั๊มเชลตรงพืชสวนโลกนะครับตรงที่มี หมู่ป้ายบัง เค เอฟ ซี นะครับ นี่สังเกตดูก็น่าจะเห็น เพื่อนๆนักปั่นบ้างนะครับตรงนู้นก็มีนะครับผม เราก็จะมารออยู่ตรงนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับไม่เกินเจ็ดโมงสี่สิบเราก็จะล้อหมุนแล้วครับ มุ่งหน้าไปทางสันปะตองนะครับ อ่าแยกแม่ขานนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกทีนึงนะครับว่าตอนปั่นคนเยอะแค่ไหนนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ วันเสาร์นะครับ ถ้าไม่มีเหตุฝนตกหรือว่า กิจกรรมใดๆในเชียงใหม่นะครับที่ทางห้าห้าไซคิงเขาเป็นคนจัดครับก็จะมีปั่น แบบนี้ตลอดนะครับ เช้าวันเสาร์ อ่าเจ็ดโมงครึ่งนะครับออกจาก ล้อหมุนนะจะไม่เกินไม่เกินไม่เกินห้านาทีนะครับไม่เกินห้านาทีสิบนาทีนะไม่เกินเจ็ดโมงสี่สิบแล้วกันเอาง่ายๆนะครับผมก็มาเจอกันที่นี่ได้นะครับสำหรับวันเสาร์ ทุกๆเสาร์นะครับผม
เอาละครับ ถ้าท่านได้ชมไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ เพียงเล็กน้อยนะครับตรงที่มันจะซิ่งซิ่งเร็วๆนะครับเราก็จะมีสองทางก็คือไปถึงแยกไฟแดงแม่ขานนะครับเราก็จะเลี้ยวขวา และเลี้ยวซ้ายนะครับวันนี้ผมเลี้ยวซ้ายนะครับภาพคงไม่ได้บันทึกไว้นะครับเพราะว่าตอนนั้นมันจะปั่นเร็วผมไม่สามารถจะบันทึกได้นะครับเพราะว่าใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทำนะครับผมเลี้ยวซ้ายก็วนกลับมาทาง สันปะตองนะครับแล้วก็ กลับเข้าหางดง แนะแนะนำ <laughs> ไม่ใช่แนะนำสิมันจะต้องเรียกว่านัดแนะกับเพื่อนฝูงนะครับ สามสี่ คนหรือว่าจะเป็นกลุ่มใหญ่อะไรแล้วแต่นะครับที่เพื่อนๆมาแล้วกันก็ไปจอดร้านกาแฟไหนก็ แวะกันตามสะดวกนะครับหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับระยะทางโดยวนนะครับของผม ออกจากจุดสตาร์ทนะครับแล้วก็อ้อมไป ถึงแยกแม่ขานแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลนะครับนี่คือกลับถึงบ้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆสำหรับท่าลี่เอนดูรานนะครับผมก็เพื่อนๆ ท่านไหนที่ ผ่านมาเห็นคลิปตัวนี้นะครับก็อยากมา แวะปั่นแวะชมนะครับ มาจากต่างจังหวัดก็ พกจักรยานมาด้วยแล้วครับเรามีทุกวันเสาร์นะครับผมไปที่จุดนัดพบได้เลยหาไม่ยากนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรู้จักใครครับเดี๋ยวไปรู้จักที่นั่นเอา นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าลี่เอนดูรานสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับขอฝาก เพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ช่องไก่วิรวิทย์ให้ด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้อีกต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ